Navara cab ยกสูงตัวท็อป ออปชั่นเต็มผ่อน 6,000 เอาไปเลยครับคันนี้ ฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 รายได้ 12,000 ขึ้นไป ซื้อคนเดียวจบเลยครับ Navara Black Edition สีดำ ออปชั่นเต็มแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ LED Daytime ชุดไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกในตัวครบชุดเลย กระจกมองข้างพร้อมไฟ LED ด้านหลังได้เป็นชุดสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้เข้าชุดเลยนะครับนี่ฮะ Navara สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ใครหาอยู่คุ้มค่าแน่นอนนะครับ ที่สำคัญได้เป็น Max Box ด้านหลังนะครับ100 ลิตร จุของได้เยอะมากๆนะครับ ได้กล้องถอยมาให้เรียบร้อยด้วย คันนี้คุ้มค่าแน่นอนครับ ฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 เอาไปเลยครับคันนี้ผ่อน 6,000 รายได้ 12,000 ขึ้นไป ซื้อคนเดียวจบนี้ได้เป็นหน้าจอ Android 10 นิ้ว หน้าจอ Android 10 นิ้วพวงมาลัย Multi Function พร้อม Cruise Control มาให้ เบาะหนังสวยๆนะครับ สีดำเดินด้ายแดงนะครับ ภายในสวยๆ สะอาดๆแบบนี้ เลขไมล์40,000 เท่านั้นเอง คันนี้เลขไมล์40,000 นะครับ